สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้ยายแอ๋วหัวเถิกก็พาพ่อแม่พี่น้องมาเก็บเห็ดหนังไก่ที่คนไทยเพิ่นนิยมเอิ้นกันล่ะค่ะ เบิ่งนะจ้าพี่น้อง สภาพฮอยเพิ่นถืกเหยียบถืกย่ำแล้วเด้นี่ เพิ่นก็ยังพากันมุดขี้ดินขึ้นมาเกิดให้ข้อยได้เก็บอยู่เด้ล่ะ เห็ดนี่ก็ได้จ้า เพิ่นมาตัดไม้ปีกายนี่ล่ะจ้าพี่น้อง หม่องนี้นะ โอ้ โอ้ หัก เคยมีเห็ดเผิ้งหวานเกิดอยู่ในป่านี่อยู่เด้พี่น้อง แต่ว่าปีนี้ข้อยบ่ทันได้เห็นอยู่ เพราะว่าเพิ่นมาย่ำหลายปีกายนี่ ตอนที่เพิ่นตัดไม้นะ โอ้ ข้อยมาพ้อเห็ดก่อน เห็ดเผิ้งหวานก่อน เพิ่นจั่งมาตัดต้นไม้แหมจ้า เก็บต่อจ้ะพี่น้อง เก็บต่อเลย ป๊าด มันงามแท้ นวลอุบหบอยู่ งามแท้น้อ ป๊าด แล้วเบิ่งดอกนั่นพี่น้อง เจ้าเห็นนำข่อยบ่ อยู่ใต้ใบไม้แหม ข่อยบ่เห็นเพิ่นแต่ทีแรกอะ ป๊าด แล้วเบิ่ง อ๋อ หนามทังมืออีกแล้ว โอ้ย แตกหัก โอ้ย มุนปุ้ย มุนแอะแยะ บ่ซ่าง เพิ่นถืกไม้ทับพี่น้องแล้วเบิ่ง โอ้ย โปมือ ยายแอ๋วกำลังสิสวดออกมาจากถุงมือค่ะ โอ้ย บ่ซ่างอีกแล้ว นี่เด้อสนะเป็นจั่งใด โอ้ หัก โปมือสวดออกมา เอา ผมยา น้อยอยู่ น้อยหลาย ยายแอ๋วก็บ่เอา เอาไว้ให้มันเพิ่นใหญ่ซะก่อน เอ้า ไม้ทับ เอามาเหี่ยวแท้ดอกเนี่ย เอาไว้นี่ซะ กลุ่มนี้ยายแอ๋วมาเก็บเพิ่นหลายเทื่อแล้วเด้อพี่น้องนี่ เก็บเอาดอกใหญ่เพิ่นไปก่อน แล้วก็จ่งดอกน้อยๆเพิ่นไว้ แล้วเพิ่นก็ใหญ่ขึ้นมาอีกนะจ๊ะ ไปเบิ่งนางนี่พี่น้องเอ้ย อยู่ผู้เดียว โอ้ย หักแท้ อุ้ย เอา ใส่ขา <laughs> ยายแอ๋วเอ้ย หัก <coughs> ดอกนั่นเพิ่นเน่าแล้วพี่น้อง โอ๊ย บ่เน่า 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 คือว่ามันเน่าแหม อันนั้นน้อยเอาไว้ซะก่อนจ้ะนะ น้อยอยู่ โอ้ย แตก โอ้ย อ้อ หักอีกแล้ว เอ้า แตกหักอีกแล้ว บ่เป็นหยัง บ่เอาก็ได้ซั่น เอ้า หักอีกแล้ว เสียดาย แห้งคัก คันฝนตกแห้งเร็วหลายจ้ะป่านี่ นี่ดอกใหญ่เนาะ จ้ะ ได้หลายเติบอยู่จ้ะ เอ้า หัก ห่วย แม่แอ๋วนี่นะ คือบ่ระวังนะ เอ้า คือจั่งว่าบ่ได้เกิดฮากอยู่ใต้อันแท้ เป็นลมรวยๆ จั่งซั้น ขาเห็ดอะ น้อยๆ ก็มีอยู่พุ้นนะจ๊ะ อยู่ตอนี่ข้อยเห็นเพิ่นเกิดหลายเทื่อแล้วพี่น้อง งามใจ งามซ้ำ พ้อสายยาวแล้วพี่น้องพุ้นน่ะ นี่จ้ะ พุ้น ไปฮอดพุ้น เริ่มเก็บหม่องนี้ละ เอาหัก โอ้ย มื้อนี้ลมแฮงๆ พี่น้อง กะแฮงเติบแล้ววะ กะบ่แม่นแฮงกะดอกกะเดี้ย อย่าว่าข้อยเด้อ ข้อยเก็บเห็ดแบบนี้ล่ะค่ะ บ่ทะนุถนอมดอก ค่ะ แต่ทะนุถนอม มันก็มืดก็ค่ำก่อนค่ะ ที่จริงก็อยากค่อยเก็บค่อยทะนุถนอมเพิ่นอยู่ดอกพี่น้อง แต่ฟ้าวนำเวลามันมืดเร็วจ้ะ อยู่ใต้นี่ก็แม่นตินะ เอา เบิ่งดูพี่น้องเอ้ย ขนาด โอ้ย ถืกเหยียบถืกย่ำปานใดแล้วเพิ่นยังพากันเกิดอยู่เด้อค่ะนี่ มันธรรมดาเด้อ ต้องขึ้นลาดิ พุ้นน่ะ ไม้เต็งไปทั่วไปทีป เอาได้บ่นะ ห้อยล้มแล้วนะ ไม้ทับเพิ่น ขยันขึ้น ขยันเกิด แม่แอ๋วก็ขยันเก็บ ขยันกินเด้อจ้า เห็ดก็ได้ โอ้ย แตก เก็บยากพี่น้อง เพิ่นอยู่ในหญ้ามอส อยากทะนุถนอมปานใดก็ทะนุถนอมบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย ดึงยาก อีกอย่างหนึ่งก็มันสิค่ำแล้ว ข้อยก็ฟ้าวจ้ะ โอ๊ย โทษที ลืมเบิ่งกล้อง ข้อยซังหม่องหนึ่งพี่น้อง แนวข้อยบ่มัก อัน ยามเก็บเห็ดอันนี้ ยามเฮาบายเห็ดอันนี้ เล็บมันสีเหลือง คือสีขี้เมี่ยงไงนะ เป็นจั่งซี้พี่น้อง ล้างยากยากเด้ ล้างยากยาก สี่มื้อห้ามื้อพุ้นยังค่อยหาย ยังค่อยไป ไหนๆ ก็ไหนๆ แล้ว อยู่จนค่ำแล้ว กองบ้านซะก่อน อยู่เหง้าไม้ ยายแอ๋วก็คือสิได้น้ำพริกหลายอยู่ดอกพี่น้องนี่ เทิงเฮ็ดน้ำพริกนำ แล้วก็นึ่งเพิ่นเก็บใส่ช่องฟรีซแช่แข็งไว้ถ้ากินโดนๆ จ้า มันฟ้าวเนาะ 4 โมงหนึ่งก็สิมืดแล้ว ยามเนี่ย พี่น้องจ๋า สำหรับคลิปนี้ คลิปหมานเห็ดหนังไก่ของยายแอ๋วอีกคลิปหนึ่งนี่ก็สิได้มาขอลำลาพ่อแม่พี่น้องไปแล้ว ไปก่อนเด้อค่ะ <laughs> สำหรับมื้อนี้ก็ได้ <laughs> ลิ้นพันจ้า จั่งใดก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆ เด้อจ้า ที่เป็นกำลังใจยายแอ๋วหัวเถิกๆ ช่องน้อยๆ ตลอดมา ขอให้พากันอยู่ดีมีแฮง สุขภาพดีแข็งแรง โชคดีตลอดไปจ้า ขอบคุณหลายๆ จ้าพี่น้อง จั่งพ้อกันอีกเด้อจ้า สวัสดีค่ะ